ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการนอนหลับ การทำความเข้าใจเกี่ยวกับฮอร์โมนที่ผมกำลังจะพูดถึงอาจจะช่วยคุณได้ครับ
ไป ฉันรู้ว่าเธอต้องการสิ่งใด พร้อมจะให้สิ่งดีกับ
การนอนไม่หลับเนี่ยเป็นปัญหาสำหรับหลายๆคนเลย โดยเฉพาะคนที่มีอายุมากขึ้น มันอาจจะเป็นเพราะว่าดื่มกาแฟ หรือว่าอาจจะสาเหตุต่างๆเยอะแยะ ซึ่งผมเนี่ยเคยทำคลิปแล้วครับว่าถ้าเกิดนอนไม่หลับเนี่ยให้คุณลองเช็คดูเลยกับคลิปนี้นะครับว่ามันมี 5 อย่างที่เราอาจจะทำโดยที่ทั้งรู้ตัวทั้งไม่รู้ตัวนะฮะว่ามันส่งผลเกี่ยวกับการนอนหลับนอนไม่หลับเนี่ยนะฮะให้ไปดูที่คลิปนั้น แต่ใคร ที่ดูแลตัวเองถึงระดับหนึ่งแล้ว แล้วยังนอนไม่หลับ หรือหลับยาก คลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนที่มีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วยให้เราหลับง่ายกัน ฮอร์โมนที่ชื่อว่า Melatonin นั่นเอง สำหรับ Melatonin เนี่ยผมเองคุ้นเคยกับมัน แล้วก็คุ้นเคยกับชื่อนี้ ตั้งแต่ผมเป็นนักศึกษาเรียนอยู่ที่ต่างประเทศ เวลาเรานอนไม่หลับ เวลาเราเครียด เรียนหนัก เราก็จะไปที่ร้านขายยาเลยนะครับ ในต่างประเทศนะครับ ซื้อ Melatonin เม็ดมากิน พอมากินเสร็จเราก็หลับง่าย นะฮะแต่พอเราอายุมากขึ้นศึกษาข้อมูลมากขึ้น มันทำให้ผมได้เรียนรู้ว่าอ๋อ Melatonin เนี่ยมันคือฮอร์โมนที่ช่วยให้เราหลับง่าย แต่สิ่งที่หลายคน ยังไม่ค่อยทราบก็คือ สารตั้งต้นของ Melatonin เนี่ย มันคือฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งชื่อว่า Serotonin มีส่วนสำคัญต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราอย่างมาก มันทำให้เราเข้าสังคมได้ ทำงานร่วมกับคนอื่นได้ คุยกับคนอื่นรู้เรื่อง หรือเวลามีคนมาพูดอะไรกระทบจิตใจเรา เราสามารถที่จะยับยั้งอารมณ์ ไม่ให้มันพลุ่งพล่าน ไม่ทำให้เกิดปฏิกิริยาตอบสนองที่รุนแรงได้ ผมจึงเรียกโดยส่วนตัวนะฮะ ผมจึงเรียก Serotonin ว่าเป็นฮอร์โมนกลางวัน ความหมายไม่ได้แปลว่ามันออกมาเฉพาะกลางวันนะ แต่หมายความว่ามันมีส่วนสำคัญต่อการใช้ชีวิตประจำวันในช่วงกลางวันของคนส่วนใหญ่ และผมเรียก Melatonin ว่าเป็นฮอร์โมนกลางคืน ฮอร์โมนกลางคืนในที่นี้ก็แปลว่ามันช่วยให้เราหลับได้ง่ายนั่นเอง Serotonin ซึ่งเมื่อกี้บอกไปแล้วมันคือสารตั้งต้นของ Melatonin มันออกมาจากลำไส้เล็กเป็นหลัก โดย Research นะ 95% ของ Serotonin ถูกผลิตโดยลำไส้เล็ก ที่เหลืออีก 5% เท่านั้นถูกผลิตโดยสมอง เพราะฉะนั้น ถ้าคุณไม่มีลำไส้เล็กที่สุขภาพดี สิ่งที่จะเสี่ยงก็คือ Serotonin คุณจะถูกผลิตน้อย นั่นก็จะส่งผลให้คุณมีปัญหากับการใช้ชีวิตประจำวัน บางคนมีมูดสวิง อารมณ์พุ่งพล่าน บางคนสามารถไปถึงเป็นซึมเศร้า ไบโพล่า ถ้า Serotonin ของคุณมีปัญหา Melatonin ของคุณก็มีปัญหาไปด้วย สิ่งที่คุณจะต้องรู้ต่อไปอีกก็คือ Serotonin ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของ Melatonin นั้น มีสารตั้งต้นอีกตัวหนึ่งเป็นกรดอะมิโนที่เรียกว่าทริปโตเฟน ไอทริปโตเฟนเนี้ย ลำไส้เล็กของเราก็มีหน้าที่ดูดซึมเข้ามา แล้วก็เอามาผลิต คือเป็นสารตั้งต้นนะ เป็นวัตถุดิบของการผลิต Serotonin นั่นเอง ฉะนั้นถ้าคุณไม่เอาทริปโตเฟนเข้าร่างกาย คุณก็จะมีปัญหาในเรื่องของการผลิต Melatonin แล้วก็นอนไม่หลับในที่สุด หรือนอนหลับยากในที่สุด ประเด็นสำคัญมี 2 อย่าง ถ้าคุณต้องการที่จะเอาทริปโตเฟนเข้าร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ 1 ก็คือ แหล่งที่มาของทริปโตเฟน 2 ก็คือเครื่องมือในการดูดซึมทริปโตเฟน ซึ่งในที่นี้หมายถึงลำไส้เล็กนั่นเอง แหล่งที่มาของทริปโตเฟนคุณสามารถหาได้เลย เยอะแยะเลยอินเทอร์เน็ต นะ อาหารที่ให้ทริปโตเฟนมีอะไรบ้าง สำหรับวันนี้ผมเสนอนี่ครับ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งเนี่ยมันช่วยในเรื่องของเป็นแหล่งที่มาของทริปโตเฟน แล้วยังช่วยให้คุณ relax ได้ด้วย เพราะมันมีความหวาน มันทำให้เรารู้สึกสบาย relax ดังนั้นการดื่มน้ำผึ้ง เป็นประจำในปริมาณที่พอเหมาะ และเน้นว่าต้องเป็นน้ำผึ้งแท้ จึงเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ ประเด็นที่ 2 คือเรื่องของลำไส้ที่จะเอาไว้ดูดซึมทริปโตเฟน สิ่งสำคัญคือคุณจะต้อง make sure ว่า ลำไส้ของคุณ มันไม่มีภาวะลำไส้รั่ว เพราะว่าลำไส้รั่วเนี่ย มันทำให้เกิดความเจ็บป่วยโดยไม่รู้สาเหตุ ความเจ็บป่วยที่ว่านั้นหลากหลายมีได้ไม่ต่ำกว่า 50 ชนิด และลำไส้รั่วมีปัญหาได้ที่จุดไหนก็ได้ของลำไส้ ตลอดระยะทางของลำไส้เล็ก มีหน้าที่ดูดซึมสารอาหารแตกต่างกัน และมีหน้าที่ผลิตฮอร์โมน ผลิตสารต่างๆ เพื่อให้ร่างกายเอาไปใช้แตกต่างกัน ดังนั้นคนที่เป็นมะเร็งในลำไส้เล็กแล้วจะต้องตัด ลำไส้เล็กบางช่วงออก คุณจึงต้องศึกษาข้อมูลคุยกับหมอให้ได้ ว่าไอ้ลำไส้เล็กช่วงที่คุณตัดไปอ่ะมันมีหน้าที่ผลิตอะไร แล้วคุณต้องพยายามไปจัดการ หาเกลือแร่หาวิตามินหรือหาฮอร์โมนที่คุณขาดนั้นเอามาเติมให้ได้ คราวนี้คนที่มีลำไส้เล็กที่สมบูรณ์ คุณจะดูแลลำไส้เล็กตัวเองได้อย่างไร เพราะถ้าคุณเป็นลำไส้รั่ว มันก็มีความเป็นไปได้ที่ว่าร่างกายคุณหรือลำไส้เล็กของคุณจะไม่สามารถดูดซึมสารอาหารดีๆ จากสิ่งที่คุณกินเข้าไปไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม สิ่งที่แนะนำ 1. คุณจะต้องออกกำลังกายอย่างเสมอต้นเสมอปลาย เคลื่อนไหวเพื่อกระตุ้นการทำงานของอวัยวะในช่องท้อง โดยเฉพาะในที่นี้เรากำลังพูดถึงเรื่องลำไส้เล็กอยู่ 2. อาหารที่เราทานเข้าไป ต้องเป็นอาหารที่ดีมีคุณภาพ เน้นว่าไม่เป็น dead food dead food ก็หมายความว่าพวกอาหารผ่านกระบวนการทั้งหลาย ไม่เห็นรูปร่างเดิมของมันแล้ว มีการผ่านกระบวนการเช่น ไปตากแห้งมาเป็นเวลานาน ไปหมักไปดอง หรือเปลี่ยนรูปร่างจาก อาจจะเป็นเมล็ดข้าวสาลีเต็มๆเนี่ยสกัดออกมาเป็นผงแป้ง เพราะฉะนั้นพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บ พอสกัดเมื่อไหร่นะครับ สารอาหารความหลากหลายจะน้อยลงทันที แล้วมันจะมีอะไรบางอย่างที่มันเข้มข้นขึ้น เช่น พลังงาน การแพทย์เชิงป้องกันหรือการดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน เราไม่ทำกัน เราไม่กินกัน พยายามกินอะไรที่มันมาจากธรรมชาติ ยังเห็นรูปร่างหน้าตาเดิมของมันอยู่ ยังไม่เปลี่ยนฟอร์ม แล้วก็เพิ่งทำสดๆไม่นาน อย่างนั้นเขาจะไม่เรียกว่า dead food โอเคไหมฮะ สิ่งที่คุณจะต้องดูแลอีกก็คือ เรื่องของอารมณ์ คุณจะต้องดูแลอารมณ์และจิตใจของตัวเอง ให้ดีอย่างเสมอต้นเสมอปลาย คุณรู้ไหมว่าลำไส้รั่วเนี่ย เครียดก็เป็นได้ เกิดอุบัติเหตุรุนแรง ทำให้ กระทบกระเทือนจิตใจ ก็เกิดภาวะลำไส้รั่วได้ เรื่องแบบนี้ก็ต้องระวังเช่นกัน สุดท้ายในเรื่องของฮอร์โมนเอง เมื่อกี้ผมบอกแล้ว มันออกมาตลอดวัน แต่มันไม่ได้ออกมาเท่ากันทั้งวัน Serotonin เนี่ยมันตกลงช่วงเย็น แต่ Melatonin เนี่ยกว่าจะออก มันช่วงมืดแล้วค่ำแล้ว ฉะนั้นมันจะมีช่วงหนึ่งที่ ความสุขของเรามันลดลง ช่วงนั้นมักจะเป็นช่วงเย็น เคยได้ยินคำว่าผีตากผ้าอ้อมไหมเป็นชื่อของแสงชนิดหนึ่งแสงส้มๆนะครับ ไอ้ช่วงแสงผีตากผ้าอ้อมเนี่ยโอ้ยมันเหงา มันว้าเหวมันวังเวง มันหดหู่ ถ้าอยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักการบริหารฮอร์โมนเพื่อการนอนหลับ ออกกำลังกายในช่วงเย็นๆ เช่นระหว่าง 5 โมงเย็นถึง 1 ทุ่ม เพื่อเอาเอนดอร์ฟินออกมา แต่เน้นว่าเป็นการออกกำลังกายที่ไม่หักโหม ออกกำลังกายเบาๆ ถึงระยะเวลาหนึ่งจนเหงื่อออก แล้วก็ให้เหงื่อออกไประยะเวลาหนึ่ง นั่นแหละครับฮอร์โมนที่เรียกว่าเอนดอร์ฟินจะหลั่ง เราก็จะ เสี่ยงซึมเศร้า panic และไบโพล่าน้อยลง แล้วหลังจากนั้น ช่วงเวลาค่ำๆ 2-3 ทุ่ม Melatonin ก็จะเริ่มออกมา แล้วเราก็จะหลับได้ง่ายขึ้น ผมเองทุกวันนี้ ผมดื่มกาแฟ2ถ้วยเฉพาะก่อนเที่ยงเท่านั้น พอหลังเที่ยงผมไม่ดื่มกาแฟเลย 5 โมงเย็นถึง 1 ทุ่มผมจะพยายามออกกำลังกายให้ได้ เป็นเวลาอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง 3 ทุ่มผมเริ่มง่วงแล้วครับ ก่อน 4 ทุ่มผมหลับเลย ตื่นมาสบายๆ แล้วไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุก ไม่เกิน 6 โมงครึ่งผมก็ตื่นแล้ว สบายมาก และนี่คือตัวอย่างการใช้ชีวิตจริงของผมที่เอามาแบ่งปันให้กับทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านเอาข้อมูลที่ได้ไปลองใช้กับตัวเองดู ลดความเสี่ยง การเป็นลำไส้รั่ว เพื่อให้เราสามารถเอาทริปโตเฟนเข้าร่างได้ง่ายขึ้น บริหารร่างกาย ลำไส้จะได้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เปลี่ยนทริปโตเฟนเป็น Serotonin ฮอร์โมนกลางวัน แล้ว Serotonin ก็จะเป็นสารตั้งต้นของ Melatonin ให้คุณได้ดีเอง ออกกำลังกายในช่วงที่ Serotonin ตก คุณจะได้เสี่ยงเป็นซึมเศร้าหรือแพนิคหรือไบโพล่าน้อยลง หลั่งเอนดอร์ฟินให้มีความสุข ถึงเวลาค่ำๆอย่าไปกินกาแฟช่วงบ่าย แล้วคุณก็จะได้สบาย ง่วง 3 ทุ่มกว่าง่วงแล้ว นอนไปเลย โอเคนะครับ ลองเอาไปใช้ดูเพื่อเราจะได้อายุยืนไปด้วยกัน สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจากทาง YouTube Channel ใส่ใจกินอยู่เป็นของเรานะครับ เรายังมีเนื้อหาสาระดีๆ ที่เป็นประโยชน์กับสุขภาพของทุกๆคนให้ดูกันอีกมากมายครับ อย่าลืมกดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดสักคลิปหนึ่งจากเราเลยนะครับ ขอบคุณครับ